โอเคครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแนะนำในเรื่องของการแต่งรูปนะครับผมที่เราถ่ายกันไปเนาะด้วยโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะครับผมว่าเราจะมีวิธีการแต่งยังไงให้มันดูสวยแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติเพิ่มมากขึ้นนะครับผมสำหรับการแต่งรูปเนี่ยผมจะใช้เป็นแอปที่มันมีอยู่ในตัวเครื่องอยู่แล้วนะก็คือเป็นของ iPhone นั่นเองนะครับผมส่วนอีกแอปหนึ่งเนี่ยก็จะ เป็นแอปที่ผมแนะนำให้โหลดกันเอามาใช้แล้วกันนะครับผมซึ่งมันก็ฟรีด้วยแล้วก็ใช้งานได้ทาง Android ใช้งานได้ทาง iPhone นั่นเองนะครับผม โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวรูปแรกกันก่อนนะครับผม ตัวรูปแรกเนี่ยก็จะเป็นรูปครัวซองอันนี้เนาะ สมมุติถ้าเราถ่ายมาแล้วเนี่ย เพื่อนๆจะสังเกตว่ารูปภาพเนี่ยมันก็จะค่อนข้างที่จะแบบตุ่นๆ ไม่ค่อยจะ ดูดีมากนักสักเท่าไหร่นะครับผม ขั้นตอนการทำก็ให้เราไปที่ edit นะ ด้านขวามือด้านบนนะครับ edit นะครับผม กด edit เข้าไปเลยครับ จากนั้นเพื่อนๆจะสังเกตเห็นมันจะมีรูป สามเหลี่ยมกลมๆตรงกลางตรงนี้นะครับผม คล้ายๆช่องเจ็ดสีนั่นเองนะครับผมคล้ายๆช่องเจ็ดสีนะ กดคลิกเข้าไปได้เลยครับ จากนั้นเนี่ยมันก็จะมีให้เราเลือกค่อนข้างหลายแบบมากๆเลยสำหรับสี เนี่ยจะมีสีให้เราเลือกค่อนข้างเยอะ จริงๆตรงนี้เลือกตามใจชอบได้เลยนะ แต่สำหรับผมที่ผมใช้มาตลอดเนี่ยก็คือ Vivid ตรงนี้นั่นเองนะครับผม ก็คืออันที่2นั่นแหละ ผมว่าแค่อันที่2เนี่ยมันแบบ คือมันจะดึงส่วนภาพเนี่ยให้มันดูสว่างมากขึ้นอีกนิดนึง แล้วก็สีเนี่ยค่อนข้างที่จะสดใสเพิ่มมากขึ้นอีกนิดนึงนั่นเองนะครับผม Vivid นะ อันนี้ผมแนะนำให้ใช้ Vivid นะครับผม จากนั้นกดปุ่มดัน จริงๆก็แค่นี้เอง ถ้าแบบแต่งง่ายๆแค่นี้เองนะ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับผม เดี๋ยวเราลองดูอีกสักรูปหนึ่งสิ เอาเป็นรูปนี้แล้วกัน จะสังเกตว่ามันแบบตุ่นมาก มันแบบโอ้โหสีมันยังไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่เนาะ ก็เหมือนเดิมนะครับผม ไปที่ edit ด้านขวามือนะครับผม จากนั้น ไปที่ตรงสามเหลี่ยมนะครับ ไม่ใช่สามเหลี่ยม กลมๆ3อันตรงเนี้ยนะครับผม จากนั้นกดไปที่ Vivid เหมือนเดิม เห็นไหม แค่นั้นเองนะครับผม หรือเราอาจจะ crop รูปลงมาอีกนิดนึงก็ได้นะ สมมติถ้าภาพนี้ผมอยากจะ crop รูปอีกนิดนึงก็ได้นะครับผม ให้เราไปที่ตรงด้านขวา เนี่ย ตรงเนี้ย ตรงรูปสี่เหลี่ยม crop ตรงเนี้ย กดคลิกเข้าไปครับ แล้วก็ไปที่ด้านบนนะ ด้านบนนะครับผม ด้านบนมันจะมีข้างๆ3จุดไข่ปลานะครับ จะมีปุ่ม crop อยู่นะครับ กดคลิกเข้าไปเลยฮะ ทีนี้มันจะมีให้เราเลือกเป็น original freedom หรือว่า square นะครับผม ก็ให้เราเลือกไปที่ original นะครับ original นะ จากนั้นก็ปรับ ว่าเราอยากจะให้มัน crop ภาพประมาณไหน สำหรับผม crop ประมาณเนี้ย กำลังดี ประมาณนี้ ประมาณนี้ หรือว่าแบบนี้ก็ได้ จริงแล้วแล้วแต่ชอบนะว่าเราจะเน้นกาแฟหรือเปล่า ถ้าเราชอบกาแฟก็เอาไว้ประมาณนี้ก็ได้ จะได้เห็นกาแฟชัดๆหน่อยนั่นเองนะครับผม จากนั้นก็ปุ่มดันครับ เห็นไหมแค่นั้นเอง โอเค เดี๋ยวลองดูอีกสักรูปหนึ่งสิลองดูอีกสักรูปหนึ่งลองดูรูปนี้แล้วกันนะครับผม จากนั้นไปที่ edit เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปที่ 3 ห่วงช่องเจ็ดสีนะครับ ตรงกลางนะครับผม ก็คลิกเข้าไปแล้วก็เหมือนเดิมเลือก Vivid นะครับผม ทีนี้พอเราเลือก Vivid แล้วเนี่ย สมมติถ้าภาพเนี้ยมันก็ยังอยู่ทะมึนทะมึนดำๆอยู่นิดนึงนะครับผม สิ่งที่เราจะปรับได้เนี่ย ก็ให้เราไปที่ตรงด้านซ้ายตรงนี้ นะครับผม รูป ตรงข้างๆกับปุ่ม cancel ตรงนี้นะครับผม จากนั้นไปที่ตรงนี้ครับ exposure นะ exposure นะ จากนั้นปรับให้มันสว่างนิดนึงฮะ เห็นไหม สมมติว่าสว่างมากเลยก็จะเป็นแบบนี้ แต่เนี่ยมันเยอะเกินไปเนาะ ผมมองว่า ในที่นี้เอาสัก 21 ก็พอ เดี๋ยวลองดู before after เนี่ย original after original after ผมว่ามันแบบ โอ้โห มันต่างกันค่อนข้างเยอะมากเลยเนาะ แค่นี้เองนะครับผม เราก็จะได้ภาพที่แต่งโดยมือถือของเราแบบง่ายๆแล้วนั่นเองนะ ก็สำหรับผมเนี่ย ผมเลือกเป็น Vivid แล้วก็สมมติถ้าภาพมันดำก็ปรับความสว่างขึ้นมาอีกนิดนึงก็พอนะครับผม คือเราจะไม่พยายามปรับสีอะไรให้มันแบบแปลกๆนั่นเอง เพราะว่าเราต้องการที่คนดูเนี่ยเห็นสีขนมของเราจริงๆอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าถ้าสีของเรามันแบบ เฮ้ย มันแตกต่างจากของจริงมากเกินไป คนซื้อของเราอาจจะ แบบว่าเราได้นะ เฮ้ย ทำไมไม่เห็นเหมือนในรูปเลยนะครับผม ก็ ระวังนิดนึงเนาะ อย่าใช้มากเกินไปนั่นเองนะครับผม โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูแอปอื่นกันบ้างนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูแอปอื่นกันบ้าง แอปนั้นเนี่ยชื่อว่าแอป Foodie นะฮะ แอป Foodie แอปนี้นะครับผม แอป Foodie นะ ก็กดเข้าไปเลยครับในแอป Foodie นะครับผม จากนั้นก็ให้เราไปเลือกรูปภาพที่เราต้องการที่จะแต่งนั่นเองนะครับ สมมติถ้าผมต้องการที่จะแต่งรูปนี้ รูปคริสต์มาส รูปนี้แล้วกันเนาะ สมมติเป็นรูปนี้แล้วกัน นะครับผม ถ้าต้องการจะแต่งก็กด edit จากนั้นมันจะมีฟิลเตอร์ให้เราเลือกค่อนข้างเยอะนะ อันนี้คือผมมองว่า แล้วแต่นะครับผม คือทาง Foodie เนี่ยเขาก็จะพยายามฟิลเตอร์หรือว่าเป็น พวกฟิล์มอะไรต่างๆ ให้เรา ที่มันแบบค่อนข้างที่จะเหมาะสมกับตัวพวกสินค้าประเภทขนมอยู่แล้วนั่นเองนะครับผมลองเลือกตามที่ชอบนั่นเองนะครับ ไปดูตรง food ก็ได้เห็นไหมเนี่ยไปดูตรงหมวดหมู่ food ก็ได้นะครับ แล้วก็ปรับไปเรื่อยๆตามใจชอบนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวลองดูรูปอื่นบ้างสิ รูปอื่น สมมติรูปนี้ กด edit เหมือนเดิม แล้วก็ไปที่ food หมวดหมู่ food นะลองไล่ดู เห็นไหมผมว่าคล้ายๆกับตัว Vivid เมื่อกี้นี้เลยนะครับผมเนี่ย YU1 YU2 อันนี้ก็สวย YU3 เนี่ย YU5 ก็สวย ก็เราลองเลือกดูตามความชอบนะ ผมมองว่าแอป Foodie ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างสวยงามอยู่แล้วนะครับผมสำหรับตัวแอปมันนะ ก็เนี่ยลองเลือกเลย YU1 ผมว่า YU2 ก็สวยว่ะ คือมันมีให้เลือกเยอะมากเนาะก็เราลองเลือกดูเอาตามใจชอบแล้วกันนะครับผมพอเราเลือกแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะปรับความเข้มข้นของสีที่เขาแต่งให้กับรูปของเราได้นะครับผมตรงสไลด์ตรงด้านบนตรงเนี้ยเห็นไหม เนี่ย ตอนแรกมันเป็น100ใช่ป่ะสมมติถ้าเราปรับเหลือ50ก็จะประมาณนี้ปรับเหลือ0ก็จะเหมือนไม่แต่งเลยแค่นั้นเองนะครับผม ก็แล้วแต่สำหรับผมผมเลือก101ไปเลยนะก็สวยดีหรือว่า90 80ก็ตามใจชอบนะครับผม โอเคก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะได้ประโยชน์นะสำหรับการแต่งรูปด้วยแอปทั้งใน Native App ใน ของ iPhone หรือว่าจะใช้แอป Foodie ก็สามารถที่จะเอาไปปรับใช้กันได้นะครับผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะได้ประโยชน์ได้ไอเดียกันไปนะครับผม โอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ